วิธีทำให้มันเสถียร เราจะต้องเริ่มละเลียดกับความทรงจำ เวลาที่ดีที่สุดคือหลังตื่นนอนและก่อนนอน ธรรมชาติของสมอง เมื่อคุณละเลียดกับความทรงจำในอดีต แล้วไม่ว่าวันนี้คุณจะไปเจอเหตุการณ์อะไร มันจะลิงก์ไปสู่ความทรงจำในอดีตทันที อันนี้คือการทำงานของระบบประสาท สมมุติว่าคุณละเลียดกับความรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก เวลาที่คุณออกไปข้างนอก แล้วคุณเจอว่าใครทำดีกับคุณ มีน้ำใจกับคุณ เสนอตัวช่วยเหลืออะไรบางอย่าง เช่น อาจจะแค่กดลิฟต์ให้ หรือขับรถไปส่งคุณที่บ้าน มันจะลิงก์ไปได้เองเลยว่า นี่คือหลักฐานว่าฉันเป็นที่รักมากๆ เขาจะหาหลักฐานมาให้ เพราะฉะนั้น มันสำคัญมากที่เราจะละเลียด กลับไปย้อนความทรงจำ เพราะการกลับไปละเลียดความรู้สึกดีๆที่เราได้รับในอดีต ภายในสามวัน แล้วมันจะกลายเป็นระบบอัตโนมัติ เป็นเลเซอร์ เพราะว่าเราโฟกัสที่ตรงนี้ นี่คือพลังจิต